ตัวไม่น่าจะขึ้นเหรอ
เท่าที่ดู
เขาบอกเหรอ
ก็พี่เหลไม่ได้พูดอะไรเลยเรื่องค่าตัวเนี่ย แก้วบอกแล้วเนี่ย
แต่พี่เหล่เขาไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วปะ
แต่แก้วคุยกับพี่แปงไป เขาเนี่ยเขาแก้วบอกว่า
แสดงว่าที่เราคุยกับพี่โจ้ครั้งที่แล้วก็แบบ
เขาบอกว่าเฟ ฟางแก้วไม่อยากทำแล้วเหรอเพราะว่ามันจะมีต่อไปเรื่อยๆแล้วนะไม่มีต้องหยุดแล้วถ้าชนคิวเรียนยังไงแจ้งทีมได้จะได้เลื่อนวัน ไม่ให้ตรงกับวันเรียนที่อยากแจ้งมาว่าหนูขอหยุดทำเลยอะไรเงี้ยแก้วก็บอกไปว่าแบบแก้วโทรไปปรึกษาพี่แปงมาแบบถ้าเปิดเรียนแล้ววันธรรมดาแบบก็ถ่ายไม่ได้เลยอะไรเงี้ย
เขียนเหมือนกัน
แล้วแบบก็เลยบอกว่าก็คุยกันว่าแบบแก้วคิดว่า เทปเราได้น้อยด้วยไงมันต้องแต่งหน้าเองหาชุดเองใช่ไหม หยุดตอนนี้แก้วก็ได้แค่แบบเสาร์อาทิตย์วันเสาร์ก็มีแบบคอนเสิร์ตบางวันบางเสาร์ก็ทำไม่ได้อะไรเงี้ย ก็แต่ก็บอกไปนะว่าเฮ้ยแกพี่เหลก็อยากทำนะแต่ว่าถ้าไม่เสียการเรียนแล้วมันคุ้มกว่านี้ก็โอเคอะ
แล้วศุกร์เสาร์อาทิตย์อ่ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เหรอ แก้วก็เรียนวันศุกร์เนี่ย มันยากไง
เพราะว่ามันต้องไป
เขาบอกว่าปีหน้าไม่มีคามีแล้วด้วย
ใช่เดี๋ยววีน่าตรงเนี้ยแหละที่แบบ
ก็เลยบอกว่า
และเหตุผล
เขาบอกว่าคิวเดี๋ยวเคลียร์กันใหม่เอาหนูสะดวกแล้วกันเลย
และเหตุผลบอกว่า
เอออันนี้ของพี่ฟาง
ได้เลย
ไปทิ้งไว้
อ๋อของเฟย์เอง
เอาของเฟย์เหรอลูก
ขอบคุณค่ะคือซิมฝากมาเหรอคะ
ใช่
อุตส่าห์ใจ
ใส่กระป๋องมาอย่างดีตอนแรกผมก็อะไรวะ
ว่าขอบคุณค่ะ เฟย์บอกว่าพี่เหลไปว่า ถ้าบอกไปว่า แบบไม่เชิงขอหยุดแต่ว่าคุยกันมากกว่าเรื่องเวลาเพราะว่ามันต้องหยุดเรียนเยอะแล้วก็ เหมือนกับว่าที่แบบ ไม่ เรียนทั้งค่าตัวและที่แบบหลายๆอย่าง
อืม
โอเคขึ้น
อืม เสียงออกไปนั่นน่ะ อืม
อ่ะเข้าแล้วเหรอ
เข้าแล้ว
เข้าแล้วสิ
มีเพลงไหนที่ตั้งแต่ร้องมาแล้วมันมีแบบอยากจะเพิ่มอะไรไหมลูก อยากจะให้มันมีอะไรแปลกใหม่ไหม
แต่ว่า ทำไม่คิดอะ ป่ะ
ถามไม่คิด
ตอนท่อนสุดท้ายอะ
เกิดอะไรขึ้น
มันยังรกๆอยู่ มันไม่ค่อยหนูว่าเวลาร้องมันไม่ค่อยแบบ
พีกอะเหรอ
เออ
อ๋อเหรอได้เดี๋ยวลองดูนะแบบมี
มันธรรมดา ปะ
อ่ะชิ้นสุดท้ายมาแฟนหล่อเร็ว
ส่วน <laughs> เหล็กเต็มกระบุงเลย
หล่อไหม โอเค
โอ้ย
ทำไงจะขายาวๆได้อย่างนี้นะ แต่เชื่อป่ะในบรรดา3คนเนี่ยเฟย์เป็นคนที่ยืดที่สุดเลยนะลูก
เหรอคะ
ยืดที่สุดอะ เพราะคนนี้เขาสูงมาตั้งแต่แรกแล้วไง
เออแก้ม <laughs> สุริฟังก็
ยืดที่สุดอะ น้ำแบบจะนานๆเห็นหนูทีอ่ะ กลับมาวันนี้เราจะค่อยๆหัดเรื่องการประสานใช่ไหมคะเดี๋ยวเวลาเอาไปใส่ในเพลง อย่างที่บอกพอเป็นไตรแอดปั๊บอ่ะตอนนี้น้ำแหม่มจะให้เฟย์เป็นตัวโดบ้าง โด แก้วหาตัวมีสิลูก อ่ะนี่เราใช้คำว่ามาเมมีโมมูเราย้ำนะมาเมมีโมมูแก้วมาเมมีโมมู
มาเมมีโมมู
ดัง
มาเมมีโมมู
ๆโอเค
มาเมมีโมมู
เห็นไหมตัวโดเนี่ยจะง่ายไม่มีปัญหาประเด็นที่สองเวลาประสานกันหนูต้องเท่ากัน เหมือนเวลาหนูร้องเป็นกรุ๊ปอะ คือเวลาร้อง unison เนี่ยมันต้องเท่ากันเพราะนั้นหนึ่งคือการเท่ากันคือมีสองอย่างเท่านั้นคือจังหวะ กับ balance ของเสียงอย่างเมื่อกี้คนหนึ่งร้องเร็วคนหนึ่งร้องสั้นเพราะฉะนั้นพอเวลาเพลงมันมีจังหวะให้อยู่เนี่ยตึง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 ห้ามร้องตามใจเด็ดขาดอ่ะตัวโดนะคะตัวมีนะคะเดี๋ยวจะเป็นตัวซอนให้นะคะมาเมมีโมมู ตัวมีนึกถึงมีในหัวไว้เวลาฟังคอร์ด เวลาฟังคอร์ด แก้วจะได้ยินเสียงของแก้วพุ่งออกมา เห็นไหม ของหนู และของน้ำแหม่ม เขาเรียกว่า broken ไม่ได้แปลว่าอกหักแปลว่าแตกออกเห็นไหมอันนี้คือพร้อมกันเขาเรียกว่าเป็น harmonic พอ broke ออกมันก็จะกลายเป็น melodic เราถึงจะเจอถูกไหมลูกทีนี้ถ้าเราเก่งขนาดที่กดคอร์ดปึ้งแยกเต เต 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 timing ให้เท่ากันนะ1 2 3 ป่ะมาเมมีโมมู อ่ะทีนี้ถูกต้องแล้วปัญหาคือ balance ไม่เท่ากันตัวโดเบาไป ตัวโดเบาไปฝ่ายตัวกลางจมหายไปเลย มา ร้องให้สว่างลูก เพราะโดย nature ตัวต่ำมันจะเบาสุดอยู่แล้วถ้าหนูยิ่งไม่โฟกัสมันจะหายไปตัวกลางเป็นเสียงที่เพราะมากคือถ้าไม่มีตัวนี้เหลือแต่ซ้อนเนี่ยมันเหมือนกับ
โดด
มันหายไป
ไม่กลมกล่อม
และไอ้ตัวกลางเนี่ยมันไม่กลมกล่อมนะเอาละมาใหม่ขึ้นมา มา ดังขึ้นอีกนิดนึง
มา
แก้วร้องให้เคลียร์ และดังด้วย หนึ่งสองสาม มาเมมีโมมู เสียงถูกเห็นไหม perfect harmony แล้วแต่เท่ากันเป๊ะไหม ยังดูจังหวะ3 4หายใจร้องมาเมมีโมมูโอเคพี่สาวมาแล้ว สวยงาม อย่า ตายแล้วนะแบบทำงานมาหน่อยไปไหนมาเลยลูกสวยงามเอาเก้าอี้เอาเก้าอี้มา
ไปดินเนอร์กับเพื่อน
เอาเก้าอี้มาเอาเก้าอี้มาเอาเก้าอี้มาอ่ะเดี๋ยวแบบลากให้สวยงามเป็นสาวตายละ
รุ่นราวอ้อ
เป็น part ที่นั่นแบบไม่มี
ก็
คือการเป็นสาวสวยไม่มี
ทำไมอ่ะ
เด็กปั๊บแก่เลย
ไม่จริงอ่ะ
จริง แต่ว่าแต่งตัวเป็นสาวอย่างนี้ไม่เป็นไง เสียดายวันนั้นไม่ได้ดูจริงๆวันเกิดยังไม่ได้ใส่บาตรเลยอะ
เนาะ
เพราะว่าแบบวันแรกไปไหนวะวันแรกไปงานที่ไหนนะ ไป ลืมดูสิ วันศุกร์ก็ไปงานหนึ่ง วันเสาร์ก็ไปอีกงานหนึ่ง2 จังหวัด
งานชุก
ชีวิตแล้วไปกับแม่
แบ่งมาให้เรา
ไม่ใช่ ไปกับแม่ไงมันน่ากลัวตรงนี้หนีก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้โอเคทวนสิคะวันนี้เราสอนเรื่องอะไรคะที่รัก
เยอะมาก
ยัง
อ๋อ
ไม่ได้เยอะเลยโอ้โหมุกเยอะนะ triad คืออะไรลูกแก้ว
ค่ะ
triad คืออะไรลูก
สามค่ะ
เข้าใจ3คืออะไรลูก วันนี้เราจะบอกว่าเฟย์ฟางแก้วมาถึงชุดนี้เนี่ยประสานสด ต้องทำได้อยู่แล้วล่ะน้ำหม่ำได้ยินแต่ทำให้มันเก่งขึ้นเยอะๆเพราะฉะนั้นเวลาประสานง่ายๆเลยให้เราสมมุติว่า1เรารู้อยู่แล้วว่า1 3 5มันคือ perfect harmony ใช่ไหมตั้งใจมากไปปะลูกนั่งพิงไปลูกไป
เก่ง
เหมือนเรียน
มา ถึงนั่งอย่างเงี้ยเด็กเรียบร้อยเด็กวัฒนาเขาสอนให้
นั่งเกรง
อย่างนี้ใช่ไหม คนนี้เรียบร้อยกว่าคนนี้เรียบร้อยกว่านุ่งกระโปรงบานกลุ่มเลยเป็นนางงาม relax ไม่ต้องซีเรียสอ่ะ1โดให้สมมุติทุกตัวเป็นโดหมดในทุกคอร์ดใช่ไหม1เป็นโดเป็น1 3เป็นอะไร3อ๋อนางวิ่งเข้ามาโดยังไม่ติดอะไรเลย
เหมือนกันเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
ไม่มีเสียงไม่มีเสียงนะ
นางตื่นเต้นไงนางวิ่ง และที่สำคัญถ้า fix ว่าใครต้องเป็นคนเสียงต่ำ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะทำให้หนูแบบ ไปไหนไม่ได้ไงเพราะอย่างที่น้าแหม่มบอกสมมติเกิดเพลงนี้แก้วเป็นเมโลดี้ละลูก แล้วเฟย์กับฟางทำไง ใช่ไหมถ้าจะให้ฟางเป็นเมโลดี้ตลอดก็ไม่ได้เพราะนั้นจริงๆในความเป็นจริง3คนต้องสามารถสลับ ร้องกันได้ทุกเสียงตื่นก่อนนะ อย่าเพิ่งง่วงนะ เดี๋ยวรอพี่สาวรอพี่สาว หนูต้องร้อง3โน้ตนี้ได้ ที่เวลาครูโจ้ครูปุ้มครูวอร์มอ่ะ เนี่ยแหละ เนี่ยคือ broken chord ใช่ไหมเนี่ยคือโดมีโซมีโด โดมีโซมีโ
โด โดมีโซมีโด
ทีนี้เวลาร้องจริงๆมันไม่ได้เรียงกันอย่างนี้สมมุติว่าน้ำแบบ โดมีโซมีโด หาโด
โดมีโซมีโด โดมีโซมี
เห็นไหมมันต้องหาโดให้ทันลูก
โดมีโซมีโด โดมีโซมีโด โดมีโซมีโด
แต่คนมาถาม